สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมกัปตัน
เอาโทรศัพท์ไป เดี๋ยวไปทำลายเมืองเขาก่อน
อีสแตมอย่าเพิ่งพี่สร้างไว้หยุดอย่าห้ามทำลาย
อันนี้พี่กัปตันทำลายฮะ
พี่สร้างมันไว้
แล้วไหนเมืองเขาอ่ะ ไอ้นี่ตัวอะไรขอดูด้วย เอามาจากไหน
รู้แผนเต็ม
เอาเลย ไปสร้างห้องเตียงคนก่อนช่วงนี้กำลัง
ไม่เคยทำเลย อาร์ตไม่เคยทำ
ทำคลิปเตียงคนก่อน
เดี๋ยวพี่อยากห้องหนึ่งกับแก
6 ชั่วโมงเท่ากับว่าแกเลย
อุ้ย16 ชั่วโมงอาจจะ13 ชั่วโมงแล้ว ใครใช้เท่าไหร่ก็ได้แต่ใช้ได้แค่13 ชั่วโมง
เอาไปใช้หมดเลยครับรีบกด ไปเอาเตียงคน
จะใช้กี่อันก็ได้แต่ใช้ได้13 ชั่วโมง
infinity เลยใช่ไหม
ใช่เป็น infinity เป็นเวลา13 ชั่วโมง แจมจะเล่นให้มัน ชนะ500
ฮะ
มาก็มัน500
เดี๋ยวเสร็จ แล้ว
มาหลับ
ตัดผมกี่โมง ตัดผม
รู้เรามาเปลี่ยนกัน ที่รู้ควรเอาของเล่นกอซิลล่าไปใส่ในน้ำปะกอซิลล่ามันอยู่ในน้ำปะ เฮ้ยแล้วใครจะก้มไป ไม่ต้องหรอก
เอา ความไม่เป็นหรอ
ลืมปรับ เอาออกใหม่ไหมล่ะ
เอาบัตร infinity
ทุกคน
เราออกได้อยู่แล้วว่าบัตรเรา infinity เราออกกี่รอบก็ได้ใช่ไหม
แต่มันจำกัดเวลาเริ่มเกมด้วยนะ
เราจะออกกี่รอบก็ได้ใช่ไหม
เราจำกัดเวลาเล่นสมมุติว่าเราสร้างปุ๊บเราต้องรออีกสักแป๊บหนึ่งไม่กี่วิ
ชั่วโมงหรือนาที ชั่วโมงหรือนาที
ไม่วินาทีเราต้องรอไม่กี่วินาที
วินาทีหรือชั่วโมง
13 ชั่วโมง
เออดีละ
มันจะ แล้วมันจะต้อง เราจะต้องรออีก2 นาที กว่าเราจะสร้างห้อง
ไหนก็ซีล่า ไอ้คอง ก็ซีล่าอยู่ไหน
ได้ดาวน์โหลดคลิปแกมแบบเนี่ยดาวน์โหลดตรงนี้
ก็ซีล่าอยู่ไหนวะ
ไม่ต้องหรอก
ไอ้คอง ไอ้คอง ไอ้คองมาแล้ว
ไม่ได้
ไอ้คอปเตอร์มันรักอ่ะ
ของโปรดหมดเลย
แล้วก๊อตมันไม่รักใช่ไหม
ก็ของมันเหมือนกัน
ไอ้พี่กัปตันจะเอาอะไรไปแช่น้ำอ่ะ เรียกแตมตาลงไปแช่น้ำ เอาก็อดซิลล่าไปแช่น้ำเพราะปกติมันก็อยู่ในน้ำอยู่แล้ว ส่วนไอคองอ่ะมันอยู่ที่หอเลยเจ้าไง
ไม่ต้องอะไรเลย
ก็อดซิลล่า เกียร์น้องปะล่ะ เออ เกียร์น้องไหม
เดี๋ยวหยุดอย่าเพิ่ง
เกียร์น้องเปล่า
อุ้ยมันระดับสูง
โอ๊ย
ระดับตั้งค่าสูงก็สามารถ
ใครทำวะ
ได้
ใครทำหักวะ
แต้มมันระดับ
ใครทำหัก
แต้มใช้ได้แค่นี้อันเดียวก็มึงนั่นแหละ
นั่นในโต๊ะมีอะไรบ้าง
กูจะบอกให้
อ๋อเปิดไง เปิดไงวะ
มันมีภารกิจของเราผู้รอดชีวิตด้วยนะ
ตัน เปิดยากเปิดเย็น ตันเปิดให้หน่อย
ผู้รอดชีวิต
โอ้ พี่เปิดให้หน่อย มันเปิดไม่ได้
แจมจะเอา10 ตาหรือว่า8 ตา
7 ตา8 ตาเท่ากับมึงมา5 ตานะ เอา8 ตา เอา8 ตา
มึงโยนอะไรไป
ไม่มีอะไรอ่ะ ต้องไปโยนไอ้จู่
แต้ม มันปรับรอบไม่ได้แล้วมันได้แค่7 รอบก็คือ13 รอบเลย ทุกคน เชียร์ผมกด1เชียร์แต้มกด2
มันตบ มาตบไก่กันครับ
ฮะ
ตบไก่
มัน
เอ้ามีกัปตันล่ะพี่กัปตันพวกคุณนี่แกแล้วเนี่ย
ยัง เดี๋ยวก่อน
ใครแพ้โดนด่าว่าพ่องมึงตายนะ ฮะ พี่8 คนไหน
หืม
พี่8 คน
2 คน
แล้วทำไม8มันทับไอ้นี่
เออก็เตรียมรอไว้ก่อนเถอะ
ใครแพ้คนนั้น โดนด่าว่าพ่อง
พ่อง พ่องตาย
ใครแพ้คนนั้นต้อง เป็นเกย์
พ่องตายฮะ
เป็นเกย์
ไม่เอาเถอะ
ไอ้ว่ามันเป็นเกย์
Yes ไม่ใช่แล้ว
ห้ามใช้ยามียา โดนห้ามใช้ยา
ใช้ได้
ใช้ได้แต่ skill heal
ใช้ยาได้
ห้ามใช้ skill heal โอ๊ยเจ็บเท้า
ใช้ได้หมด
ขอยืนเออแบบ อ้าวกูเจ็บเท้า ได้สุด ไข่
หายิงใครหรือว่ายิงไข่นะ
ไข่ ไข่ดิ
แบตกูเหลือ9
แบตกูเหลือ500กูไปขอพลังจากพระอิศวรมาให้แบตเต็ม 500
แบตกูเหลือ8
แบตกูเหลือ90,000เข้ามาเหี้ย แมงมุมควย อันแน่
อันแน่
อันแน่อันแน่ อันแน่ เอาเลย
ขอฮิวเลือดก่อนนะขอปั๊มยา
เออ ที่ไหน
ขอปั๊มยาก่อนขอปั๊มยานะ ขออีกสักอันหนึ่ง
โอเคต้อง
ปั๊มกี่อัน
หนึ่ง โอ้ยปั๊มยาวแม่งเลย
ไม่อันนี้คือแก๊งเหลี่ยมไหมอ่ะ
ไอ้นี่ไอ้นี่
พี่แต้มเหลี่ยมพี่อ่ะ
งั้นกูจะฝ่าฝืนกฎมึงทุกอัน พอต่อยกูก็จะเหลี่ยม
อ๋อแบตกูหมดแล้ว